สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับ Hok นะครับผมมารีวิวเจ้าตัวนี้เลยและชื่อก็คือต้าซื่อหมิงนะครับ ใน skill หนึ่งมันสามารถ ปาแล้วทะลุไปในพวกโขดหินได้นะครับแล้วคล้ายๆกับหมิงอาวีอีกแล้ว เชื่อมจิตจงจอ นี่ฮะแต่ก็ถ้าอยู่ในเส้นนะครับเราก็จะเพิ่มความเร็วด้วยนะความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ ก็พานิชไปก็รีวิวแบบฉบับคนเพิ่งเล่นเลยก็เหมือนแบบว่า newbie นะครับ beginner นี่แล้วกด skill หนึ่งที่เราจะกลายเป็น เหมือนเป็นนักเวทอะไรสักอย่างนะครับแล้วตีเป็น true damage ด้วยสำหรับ creep เท่านั้นนะครับ กด skill หนึ่งทีใช่ไหม แล้วเราสามารถยกได้แต่นี้ถ้าไม่ได้กดมันไม่ยกนะครับนี่เห็นไหมไอ้ตัวข้างบนนะครับมันไม่ยกนะครับ ประมาณนี้เลย skill สองตีโดนขอบขอบนะครับให้โดนขอบมันจะได้ทั้งกายภาพและ damage เวทนะ นี่ประมาณนี้ไม่ยากนะครับ เข้าใจไม่ยาก รู้สึกว่าถ้าระยะเชื่อมจิตถ้ามันไกลกว่านี้น่าจะดีนะครับ ตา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  เก้าหนึ่งสอง true damage นะครับสีขาวนี่แล้วเราแบบว่าสมมติสมมติอ้าว โอเค เอาละ จะสมมติว่าถ้าเราใช้ skill หนึ่งทะลุเข้าไปนะก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าไม่โดนไอ้ตรงขอบขอบ skill สองจะเป็นอะไรไหมนะครับก็ มันจะได้แค่ damage เดียวนะครับ ตีให้กายภาพ เดี๋ยวป๊าบนี่โดนละนี่โดนละ นี่โดนละเนี่ยเนี่ยเนี่ยโดนละ ปากไกล ปากไกลอือ
Unbelievable!
Unbelievable แล้วก็ skill สองนะครับสามารถสะสมหรือว่าดูดเนี่ยได้สูงสุดสามเป้าหมายนะครับอย่างฮีโร่เอยแค่เออไม่ใช่ฮีโร่เอย creep เอยนะครับ
An ally has been
พอ ไอหลอดด้านล่างถ้ามันครบเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มาว่ะ นี่ไงกูฟาด ฟาด เอ๋หรือว่า skill สอง หรือว่าผมอ่านผิดวะ มันไม่มี damage เวทเลย skill สองแบบปาดก็โดนโดนเป็นเวทอยู่ครับโดนเป็นเวทอยู่แพ้ภาพแล้วเวทถูกแล้วล่ะเออแล้วเป็นภาษาไทยด้วยนะครับผมเพิ่งรู้เหมือนกัน <laughs> สามารถปรับ language เป็นภาษาไทยได้แล้วนะครับภาษา นี่ดูสองปาดนะครับปาด ปาดโดนขอบขอบที่มันกำหนดนะครับ ฟาร์มไปก่อนแล้วกันนะครับช่วงนี้ เอ๋ ไปที่ buff แดงต่อชืด ชืด ไม่อะดูดสอง ยก ปา skill เข้าไป สามารถเดินแบบนี้เลยครับเดินไปฟาร์มต่อแล้วขอ mana mana เอาตรงนี้ก็ได้นะ ฟาร์มไปก่อนนะตรงนี้เอ้ามาทำอะไรครับเนี่ยนี่กูปาดมาทำอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวก็โดนเล่นหรอก ทำอะไรครับเนี่ย มาแล้ว ulti นี่เราก๊อปปี้ร่างของเขานะครับ ulti ของเราเห็นไหมเห็นตัวแบบขาวๆไหมนี่ไล่ตีครับเออ
Rampage.
จะกระโดดไปทำ damage นะครับแล้วก็เป็นร่างก๊อปปี้สมมติว่าผมกระโดดไบรอนอย่างเงี้ยก็จะสามารถก๊อปปี้ร่างของไบรอนออกมาตีฝั่งตรงข้ามได้นะครับ อุ้ยโอ้โหมันสวน มันสวนนี่ไงโอ้โหต้องเสีย flicker ไปครับสีแฟลชสีแฟลชไม่มีแฟลชนี่เห็นไหมภาษาไทย เดี๋ยวขอลองมาตี object คนเดียวบ้างนะครับ โว้วถามว่าดูดเลือดมีไหมมีครับไอ้เด้งๆอย่างนี้แต่ว่าให้เพื่อนมาช่วยตีก็ดีเหมือนกันนะ แต่ก็ตีได้ครับคนเดียว สบายสบาย ถ้าเข้ามาแบบนี้เรียบร้อยกูปาดด้วย skill อ้าวปาด skill สองไม่โดนไม่เป็นไรครับขอบขอบไม่โดน แต่เขาอยู่ในระยะอยู่ดี ปาดสองครับดูสาม เดี๋ยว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 ก็มาไหมล่ะ ดูดวิญญาณกระแทก True Damage เข้ามาไหมล่ะ มาดิกูก๊อปปี้ กูกดก๊อปปี้แล้วกูยก นี่ครับอยู่เส้นๆของเราไอ้ความเร็วในการที่เดี๋ยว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 ก่อนก็มาไปล่ะปาดให้ครับแล้วยก ว่าไหวป่ะเอา ไหวแหละดูดเอ๊ะ อย่าล้มนี่ครับพี่ โอ้ลิงมาด้วยถอยดีกว่าครับตรงนี้สาม เราจะการไปสอง ไปแล้วจ้าดิเอามาไม่ล่ะดิ อยู่โคตรหินโคตรเฟี้ยวคล้ายๆกับคีร่าเลยนะ โอเคคีเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้พันสองร้อยนะครับ damage ปับ ปับยกโอ้ตาย เออถ้าตีไกลกว่านี้ผมคิดว่าน่าจะเฟี้ยวเลย ใกล้ๆหัวมันโยกหน่อยวะ นี่ครับดูด เล่นแล้วดูดได้ เจ็บอยู่นะครับเจ็บอยู่ จวดนี้ลงไปล่างดีกว่าครับไปหาเพื่อนๆคือว่า see my friend กดรวมพลนั้นรวมตู่ของผู้นายเข้ามา ยืนข้างในหน่อยก็ดีครับในจังหวะนี้เราก็แทกเข้าไปแล้วสตาร์ทก๊อปปี้เออ แสนเดือดครั้งนี่ภาษาไทยแสนเดือดครั้ง โคตรเฟี้ยว แต่ว่าในในภาษาบางอันมันมันก็ยังแปลไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะเออเพราะว่ามันยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยเนี่ย แบบพวก skill อะไรเงี้ยถ้าเข้าไปอ่านก็อาจจะยัง แปลได้ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าคุ้นคุ้นเคยกับภาษาไทยก็โอเคครับ คุ้นเคย ของที่เคยจะใช่ แซบ กูดูดก็มาไหมล่ะก็มาไหมล่ะลิงเว้ยต้องถอย ติดทุบนะเราอะ ไปดีกว่าครับ ก็ถือว่าแปลกใหม่สำหรับฮีโร่ที่ผมไม่เคยเล่นทั้งใน อาร์ วี เลยนะฮะ มาแล้วว่าไบรอนตัวนี้แรงครับ ตัวนี้แรงเลย ถามว่ากด skill หนึ่งอีกรอบหนึ่งกับฮีโร่เกิดอะไรไหมครับก็ไม่มีนะครับได้แค่ในคลิปเฉยๆก็ฟาร์มเร็วแหละ ตัวมันเอาไว้เข้า jungle นะครับ ครั้งแรกที่ผมเอารอไป offlane นี่ฮาเลยนะก็เลยแบบว่าเออ น่าจะ jungle อะดีแล้วตอนนี้
Is where all life returns.
ไปกระปาด สติไม่โดน ulti ไม่โดนก๊อปปี้ไม่ได้นะครับ อืมตามเท่าที่เห็นเลย มาคราวนี้เรามาตี object กันบ้างดีกว่าครับ สำหรับ item ที่ผมเพิ่งซื้อมาไอ้นี่ผมเคยใช้นะครับเคยใช้อยู่มันคล้ายๆกับ ลดเลือดได้เกราะนะครับ อ่ามันเหมือนกับ ชิบหายละ กูยังดึงดันที่จะเล่น อารมณ์มันคล้ายๆกับไอ้กรงเล็บเนี่ยที่เคยเล่นในโดต้านะครับ ที่เวลาเปิดแล้วมันจะมีเลือดของผมเล่นฮัสก้าไงเออฮัสก้าที่มันปาหอกอะ ได้เลือดอะไรอย่างงี้แต่มันเปิดปิดเปิดปิดได้นะแต่นี้ก็ได้โล่ นะครับลดเลือดลง อ่าต้องใช้ไอเทมนี้ดีเลย เดี๋ยวยังไม่มีโอกาสได้ใช้ครับแต่น่าจะมาไหมล่ะ คุณจะมาไหมเลยครับแต่มันมาจริงนะ มาจริงเลยครับเนี่ย คุณเอาทางหนีที่ไล่ แบบว่าออกขวา มาแล้วคุณซัดมา เออ โยกเขาให้พันสาม ถือว่า ก็เริ่มที่จะกาเกมแล้ว
To many lives departed.
ตรงนี้ object ฝั่งเขาก็ยังไม่เอานะ ก็สบาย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 จังหวะนี้ ปั๊บ อันนี้ก็ปาดสองปาดสองสยองสยองไหมโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแรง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 ไม่รู้เรื่องกดอะไรแล้ว มาเพิ่มเกาะเพื่อนช่วยด้วยกูจะตายเออ โอ้โดนปิดตูดว่ะ คราวนี้ไฟเราแตกครับ ไฟแพ้ ไฟแพ้อย่างนั้นน่ะเหรอ <laughs> ข้าน่ะไม่กลัวหรอก ก็มาดิ ก็มาดิก็มาดิกูดูดแล้วกูก๊อปปี้เอาไปอ่า นี่ก็ทะลุ มานี่เดี๋ยวนี้มามอบ มามอบเดี๋ยวนี้เซฟิล่า เร็วจังเลยนี่ไงเราทะลุได้ กูยกแล้วกูปาด
Life is but a journey.
ไม่ โอ้โหเสียฟิกมา ช่วยด้วย เออ แพ้อีกแล้วตัวนี้ โอ้เรียบร้อยไบลอนกับลิง ไบลอนกับลิงเป็นของคู่กันปลาเนี่ยปลาหมึก กระโดดเข้าไป อ่าโอ้ยตีไม่โดนเลย ตายเนี่ยเนี่ย บอกกดเกาะ ซื้อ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 เป็นยังไงล่ะ ตามสุดครับ ตามสุดครับกลายเป็นสายเวทกลายเป็นผู้ใช้สายเวทลอยขึ้นถอยเอ้ยนี่แรง ลิงเพื่อน ลิงจะตายลิงจะตาย มาทางนี้ดีกว่าพลังคลื่น แล้วกดพลังคลื่นข้ามมงข้ามบอกหมดละ ไอ้ โยกโยกโยก อืมถ้าได้ยาตีใครบอกกันนี้ผมคิดว่าเฟี้ยว หัวไม่โยกโยกจัด สวัสดีครับท่านสมาชิก สวัสดีครับหาเอ้า แล้วเหมือนจะเข้าบรรลุคนเดียวครับเกินไปหรือเปล่า เกินไปหรือเปล่า แต่ละตัวเร็วจริงๆครับ ต้องเจอบัฟแดงซะหน่อยงั้นเอาป้อมดีกว่า ฟืบ ได้หมดเลยครับขึ้นป้อมขึ้นอ้าว
Ultimate not ready yet.
จะจบแล้วเหรอเพื่อน เหมือนเพื่อนจะจบกันแล้วครับ เดี๋ยวดันบอมเอ้ยดันบอมดันป้อมไปให้แล้วกันนะครับด้านบน บนบนกับป้อมกลายเป็นปอมไม่เงย เออปาดด้วย skill สองนะพี่ ตายไปสิคนหนึ่งมามอบออกมามอบเดี๋ยวนี้
May the long road ahead
เกิดมาสองว่าเกิดมาสามว่ะ
Been destroyed.
ไม่สนใจเลยว่าเกิดมาสองกูก๊อปปี้เอ้า ผมมันหลบใต้นี่ไงกูยกกูยกกูได้อย่างเร็วว่าดูเคลื่อนที่ แต่อยู่ใน แม่น้ำตอนนั้นนะครับแม่น้ำหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวไล่เวทเข้าไปก่อนเลย ไล่เวทกูขึ้นป้อมนี่ <laughs> ป้าบออกมา โอเคครับ รีวิวต้าซื่อหมิงประมาณนี้เลย ผมก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่นะครับ
Three.
อืม ก็เล่นไปพร้อมกันแล้วกันสำหรับเกม Hok นะครับ ถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อน สวัสดีครับผม
I am just doing what was asked of me.